หมู่บ้านที่มีตึก บ้านเรียงกันสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย ประชากรในหมู่บ้านมีฐานะดี ถือว่าเป็นหมู่บ้านในอุดมคติของหลายๆประเทศ แต่ก็ยังไม่มีประเทศไหนที่ทำได้ อย่างไรก็ตาม มีหมู่บ้านหนึ่งในประเทศจีน ที่ทำได้สำเร็จ กลายเป็นหมู่บ้านในฝัน และถือเป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกไปแล้วค่ะ หมู่บ้านดังกล่าวคือ หมู่บ้านหัวซี ในมณฑลเจียงซู ทางตะวันออกของประเทศจีน กลายเป็นหมู่บ้านที่รวยที่สุดในโลก และเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลกในขณะนี้ ด้วยปัจจัยที่น่าสนใจหลายๆด้าน เริ่มตั้งแต่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวหมู่บ้าน ที่เมื่อถ่ายรูปจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว จะมองเห็นบ้านในรูปแบบเดียวกัน ตั้งเรียงรายเป็นแถวสวยงามได้อย่างชัดเจน มีโรงแรม 5 ดาวสำหรับนักท่องเที่ยว1แห่ง ที่สร้างแบบสถาปัตยกรรมจีนตั้งเด่นเป็นสง่าสวยงาม และกลายเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านนี้ค่ะ ส่วนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่และปากท้องของประชากรแต่ละครอบครัวที่นี่ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะแต่ละบ้านจะมีรถยนต์กันบ้านละคันขึ้นไป มีทรัพย์สินบ้านละอย่างน้อย 7.5 ล้านบาท ซึ่งประชากรทุกคนจะได้รับสวัสดิการทางด้านสุขภาพจากรัฐ รวมถึงได้รับการศึกษาแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ แต่กว่าหมู่บ้านหัวซีจะกลายมาเป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกอย่างทุกวันนี้ได้ ก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเจริญเติบโต และการควบคุมดูแลอย่างเคร่งครัด โดยการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์กว่า 30 ปีเลยทีเดียวค่ะ จากได้เริ่มเดิมที หมู่บ้านหัวซี เป็นเพียงหมู่บ้านชาวนาชาวไร่เล็กๆ ที่ประชากรเก็บเงินเพื่อซื้อจักรยานในการอำนวยความสะดวกในแต่ละวันเท่านั้น แต่แล้วเมื่อมีพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาควบคุมหมู่บ้าน แล้วให้การศึกษาอบรมแก่ประชากรในหมู่บ้านครั้งใหญ่ เมื่อปีค.ศ. 1995 จากประชากรที่เคยประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก็กลายมาเป็นผู้ถือหุ้นในหมู่บ้านของตัวเอง ซึ่งจะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ทุกอย่างที่หมู่บ้านได้รับ ไม่ว่าจากการท่องเที่ยว หรือการประกอบกิจการใดก็แล้วแต่ ประชากรก็จะได้รับรายได้จากการถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการทำงานในอุตสาหกรรมในหมู่บ้าน ได้แก่โรงงานเหล็ก และอุตสาหกรรมผ้าทอ ซึ่งรายได้ทั้งสองส่วนนี้เอง ที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ และฐานะประชากรดีขึ้นไปพร้อมๆ กับการเติบโตของหมู่บ้านค่ะ อุตสาหกรรมไหม เหล็ก และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของหมู่บ้านหัวซี สร้างรายได้ถึง 9.6 พันล้านเหรียญ หรือประมาณ 3.36 แสนล้านบาท ในปี 2012 ซึ่งแน่นอนว่าผลกำไรทั้งหมดถูกปันผลให้กับผู้ถือหุ้นทุกคนในหมู่บ้านค่ะ ถึงแม้ทุกคนจะมีรายได้มหาศาล แต่ต้องถูกหักภาษีถึง 80% และกับการที่พวกเขาจะได้อยู่ในบ้านหรู รถยนต์ใหม่ ศูนย์สุขภาพ สถานศึกษา ร้านอาหารหรูในโรงแรม สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย รวมไปถึงการได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวของเมือง ซึ่งทุกอย่างฟรีหมด รวมไปถึงเงินบำนาญที่จะได้รับเมื่อผู้หญิงมีอายุ 50 ปีขึ้นไป และผู้ชายมีอายุ 55 ปีขึ้นไปค่ะ และนอกจากหมู่บ้านหัวซีจะยกระดับความเป็นอยู่ของประชากรที่นี่แล้ว ยังเปิดขายบ้านและที่ดิน ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเป็นเจ้าของอีกด้วย โดยผู้ที่เข้ามาซื้อบ้านก็จะได้เป็นหุ้นส่วนของหมู่บ้านอีกเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าหมู่บ้านหัวซีเป็นต้นแบบการลงทุนระดับหมู่บ้าน ที่มีผู้สนใจเข้ามาตั้งรกรากที่นี่ มากกว่าจำนวนประชากรดั้งเดิมหลายเท่า โดยกว่า 80% ของประชากรที่นี่ เป็นผู้อพยพมาจากต่างถิ่นทั้งนั้นค่ะ ทั้งนี้รายได้ของประชากรในหมู่บ้านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี และร่ำรวยขึ้นมาก หากเปรียบเทียบกับก่อนหน้าการเข้ามาจัดระเบียบหมู่บ้านแห่งนี้ ที่หมู่บ้านมีทรัพย์สินอยู่ประมาณ 7,500 ล้านบาท แต่ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้มีทรัพย์สินรวมทั้งหมดกว่า 180,000 ล้านบาท ในขณะที่ประชากรในหมู่บ้านเองก็ต้องการขยายอาณาเขต เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น รองรับความต้องการของประชากรที่ต้องการขยายครอบครัว รวมถึงรองรับประชากรจากต่างถิ่นจำนวนมาก ที่ต้องการมาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านหัวซีด้วยค่ะ ด้วยความสำเร็จของการลงทุนครั้งใหญ่ในหมู่บ้าน แต่คุ้มค่าในครั้งนี้ จึงทำให้หมู่บ้านหัวซีได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินแห่งนี้ กลายเป็นต้นแบบในการพัฒนาหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านทั่วโลก และกลายเป็นหมู่บ้านที่มีแต่คนอยากจะเข้ามาอาศัย เพราะประชากรที่นี่อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน ในขณะเดียวกันทางการจีนก็ได้นำโครงการพัฒนาหมู่บ้านหัวซี ไปปรับใช้ในทุกๆหมู่บ้านทั่วประเทศจีนแล้ว เพื่อยกระดับประชากรทั่วประเทศจีน ซึ่งแน่นอนว่าหากทำได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้ จีนก็คงกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่ร่ำรวย และสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกอย่างแน่นอนค่ะ